วัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่นะคะไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะมาค่ะค่ำคืนนี้ค่ำคืนดีๆแน่นอนค่ะเพราะเป็นวันหยุดหลายๆคนบางคนก็ไปทำบุญใช่ไหมคะวันนี้เราตั้งชื่อว่าดวงจิตของคุณเชื่อมบุญสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณในเวลานี้นะคะสิ่งที่ดวงจิตของคุณกำลังเชื่อมเชื่อมจิตหรือว่าเชื่อมติดกับบุญบุญสัมพันธ์กับองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงจิตของคุณเชื่อมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณช่วงเวลานี้ท่านกำลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นี้พระองค์นี้หรือหลายๆพระองค์ท่านกำลังมองคุณอยู่และท่านอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณณในช่วงเวลานี้ค่ะช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านช่วงเดือนพฤษภาคมหรือถ้าคุณมาดูช่วงไหนท่านก็เชื่อมคุณก็ไปเชื่อมกับท่านในช่วงนั้นแหละค่ะมาค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะศักดิ์สิทธิ์ที่ใจดีเป็นผู้หญิงเป็นเทพธิดานะคะให้คุณนั่งสมาธินะคะช่วงเวลานี้ท่านบอกว่าให้คุณนั่งสมาธิและให้คุณ balance จิตใจตัวเองให้ดี นะคะ หมั่นภาวนานะคะรักษาตัวเองอย่าให้ตัวเองอ่อมอย่าให้ตัวเองยมนะคะอะไรที่มากระทบทำให้คุณอ่อมคุณยมให้คุณนั่งสมาธิแล้วหา energy ดีๆเข้าหาตัวเอง balance ชีวิตตัวเองให้ได้ถ้าเมื่อไหร่คุณ balance ชีวิตตัวเองได้เมื่อนั้นนะคะคุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะบางคน balance ชีวิตตัวเองยังไม่ได้ Hanged Man นั่นเองนะคะ Hanged Man กับ Queen of Cup นะคะให้คุณนั่งสมาธิช่วงเวลานี้เมื่อคุณเชื่อมติดกับท่านแล้วนะคะท่านเป็นเทพธิดาเป็นนางฟ้านะคะบางคนอาจจะเป็นผู้หญิงบางคนอาจจะเป็นผู้ชายท่านบอกว่า คุณและท่านมีบุญสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเชื่อมบุญกันอยู่นะตอนนี้เมื่อเชื่อมบุญกันติดแล้วณช่วงเวลานี้ท่านก็เลยบอกว่าให้คุณเลิกอ่อมเลิกยมนั่นเองนะคะทุกคนค่ะเลิกอ่อมเลิกยมนะคะแล้วก็ balance ชีวิตตัวเองเพื่อต้อนรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานั่นเองนะคะเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งใหม่ๆนั้นจะเกิดอะไรเพราะว่าท่านมาบอกแบบนี้เมื่อคุณ balance เข้าใจตัวเองได้แล้วบางคนนะคะอันนี้อย่าว่านะคะบางคนแบบยังไม่เข้าใจตัวเองเลยไม่เข้าใจตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไรมีแต่อยากได้อยากมีอยากมีแต่ความอยากอยากมากเลยจำไว้นะคะกฎแห่ง ความขาดแคลนเราจะบอกเสมอว่าห้ามใช้คำว่าอยากและก็ขอนะคะแล้วก็รอเมื่อไหร่เนี่ยกฎความขาดแคลนจะไม่มาหาคุณแล้วเมื่อคุณอยาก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 มากๆจะไม่มาหาคุณนั่นแหละค่ะให้เปลี่ยนคำพูดใช้คำว่ามีมีแล้วนะคะมีความสุขแล้วหรืออะไรก็ตามนะคะแล้วก็ไม่อยากจน จักรวาลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่เข้าใจคำว่าไม่ให้คุณใช้คำว่าฉันมีแล้วอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะนะคะนับจากนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณที่คุณเชื่อมบุญติดณขณะนี้ท่านอยากบอกอะไรคุณคะเมื่อคุณเชื่อมบุญของคุณและท่านติดกันแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายท่านมาบอกให้คุณ balance อย่าลืม balance ชีวิตตัวเองนะคะเมื่อคุณ balance ชีวิตตัวเองได้แล้วความสุขนั้นจะเข้ามาหาคุณค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่อะไรคะนี่คือ นะคะ Six of ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเมื่อคุณนะคะ Six of Wands นะคะเมื่อคุณ balance ชีวิตคุณได้แล้วชื่อเสียงทางด้านการงานความสุขที่คุณปรารถนาคุณเตรียมรับนะคะท่านบอกว่านี่คือ Six of Wands หกไม้เท้าถ้าคุณ balance ชีวิตตัวเองได้แล้วท่านพร้อมนะคะที่จะมา support คุณในเรื่องการงานชื่อเสียงในเรื่องการงานของคุณจะมีความเด่นดังปีนี้ให้ลงมือทำเมื่อดาวตีเทพหลายๆดวงดาวตีเทพสามดวงย้ายให้คุณเร่งมือทำทุกลัคนาราศีเลยนะคะนะคะดาวเสาร์เป็นดาวสุดท้ายที่จะมีการเคลื่อนย้ายในรอบหนึ่งปีนั่นเองนะคะทุกคนนี่คือ Six of Wands นะคะชื่อเสียงเงินทองจะมาหาคุณอย่างที่คุณปรารถนานั่นเองค่ะนี่คือนะคะโล่แห่งเกียรติยศในชีวิตของคุณนับจากนี้เมื่อคุณ balance ชีวิต balance พลังงานในจิตใจของคุณได้แล้วนั่นเองนะคะณขณะนี้ท่านอยากมาสื่อว่าให้คุณโฟกัสในเรื่องงานเมื่อคุณโฟกัสในเรื่องงานได้สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะสิ่งดีๆคือชื่อเสียงทางด้านการงานของคุณเมื่อการงานเด่นนะคะการงานเด่นการเงินก็จะมานั่นเองนะคะแล้วท่านอยากจะบอกอะไรคุณอีกคะ ค่ะขอบคุณค่ะนะคะนับจากนี้นับจากนี้นี่คืออะไรคะ นะคะเงินอยู่บนหัวคุณเมื่อคุณลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ได้รอคอยวาสนาจำไว้นะคะอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาใช่ไหมคะอย่าให้เร่งมือทำเวลามียี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะปีนี้เป็นปีของพวกคุณนะคะทุกๆลัคนาราศีเลยเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณเกิดลัคนาราศีอะไรนั่นเองนะคะนี่คือการเงินของคุณนะคะคุณจะมีเงินเก็บเงินออมไม่มีเงินเก็บเงินออมได้ไงคะสิ่งที่ท่านมาบอกว่าให้คุณลงมือทำโฟกัสในสิ่งที่มีความสุขเมื่อคุณโฟกัสในสิ่งที่มีความสุขปีนี้คุณจะได้จับเงินแสนเงินล้านแต่คุณจะต้องลงมือทำนั่นเองนะคะแล้วอย่ามีความอยาก อย่ามีความอยากให้เสมือนว่าตัวเองมีแล้ว อย่าร้องขอนะคะ เพราะการร้องขอจักรวาลจะเอาไม่เอามาให้คุณ แล้วจักรวาลจะนะคะโยนความสุขโยนโยนเงินทองนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณและเชื่อมบุญกับคุณณขณะนี้ท่านบอกว่าให้คุณได้ลงมือทำแล้วการเงินก็จะมานั่นเองค่ะนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกคุณให้คุณได้รับรู้นั่นเองแต่เมื่อไหร่ถ้าคุณนั่งอยู่เฉยๆเงินก็คงไม่มางานชื่อเสียงของคุณเกียรติยศก็คงไม่มาหรอกค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะฟรีดอมนะคะบางคนจะได้นะคะทำงานอิสระเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ช่วงระยะเวลานี้ช่วงแห่งการเปลี่ยนผ่านถ้าตอนนี้คุณยังไม่ลงมือทำหลังจากเราอ่านไพ่แล้วคุณคิด create อะไรได้นะคะคุณเขียนค่ะเนี่ยเราลงมือทำอะไรเราก็จะแบบ ให้กำลังใจตัวเองอย่ายอมแพ้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นรอยหมึกจางๆมันจะนำพาให้ชีวิตของเราโดดเด่นขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น The Fool ความเป็นอิสระแล้วค่ะชีวิตของคุณจะเฟื่องฟูนะคะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถถ้าคุณทำงานสื่อนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่ออะไรคุณใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์และมันจะนำพาเงินทองมาสู่คุณนั่นเองนะคะต่อค่ะนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกนะคะชีวิตของคุณนับจากนี้เดือนมิถุนายนนะคะคุณยิ่งจะได้รับอิสระแต่คุณจะต้องลงมือทำแต่ท่านใดที่อายุมากๆแล้วเข้ามาดูแม่หมอให้มีพลังงานคลื่นพลังงานที่ดีแล้วก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระถ้าใครนับถือศาสนาอะไรก็ทำตามขั้นตอนอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะอยู่ที่บ้านเราจะบอกเสมอว่าไม่จำเป็นจะต้องไปวัดนั่นเองนะคะอยู่ที่บ้านก็สามารถสวดมนต์ไหว้พระพลังงานพระพุทธรูปที่บ้านคุณโดนปลุกเสกมาแล้ว นะคะและเพราะฉะนั้นท่านเลยมาบอกว่า เมื่อดวงจิตของคุณเชื่อมบุญกับท่านได้แล้วท่านก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้คุณมอบสิ่งดีๆนี้คือให้พลังงานนะคะให้คุณลุกขึ้นสู้นะคะเพื่อคุณจะได้มีเงินเข้ามาในบัญชีเป็นกอบเป็นกำเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านนั่นเองคุณเคยเห็นไหมคะบางคนเริ่มต้นด้วยเงินศูนย์บาทเหมือนแม่หมอเนี่ยค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเริ่มต้นเมื่อไหร่เมื่อนั้นเงินจะเข้ามาหาคุณบางคนได้ทำธุรกิจกับชาวต่างชาตินี่คือ The Emperor คุณจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจธุรกิจเล็กธุรกิจน้อยสมัยนี้นะคะอ่าบางสิ่งบางอย่างนะคะโลกออนไลน์เปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นบางคนทำงานฟรีแลนซ์เป็นเจ้าของนะคะคนออกมาเป็นเจ้าของคนเดียวหรือว่าจัดตั้งบริษัทในรูปแบบสองคนก็ตามแต่คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศบางคนจะได้เดินทางประเทศบางคนทำงานอยู่ต่างประเทศเรียบร้อยแล้วบางคนจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจนี่คือความมั่งคั่งร่ำรวย The Emperor นะคะ เราบอกเลยว่าสิ่งที่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมบุญกับคุณณขณะนี้ ท่านมาบอกคุณว่านะคะ ให้คุณตั้งใจมุ่งมั่นปีนี้เป็นปีของคุณ คุณเห็นไหมคะ อันนี้เรายกตัวอย่างพ่อใหญ่ทำนะคะ พ่อใหญ่ทำ no สน no care ตอนเขาไปอ่าที่นะคะ ซาอุดิอาระเบีย เขาไม่พูดเรื่องสิทธิมนุษยชน เพราะอะไรคะ เพราะมันมีเรื่องสิทธิมนุษยชน เขาจะพูดเรื่องค้าขาย เขาเลยเป็นที่ยอมรับในซาอุไงคะ เพราะฉะนั้นเราเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามนั่นเองนะคะ นี่คือสำนวนไทยอีกสำนวนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเมืองนั้นเขาชอบแบบไหน เราก็ทำให้เหมือนกับเมืองนั้น เราก็เหมือนว่าเราเป็นประชาชนคนเมืองนั้นนั่นเองนะคะ นี่คือความสุขคุณได้เรียนรู้จงจำไว้นะคะ เมื่อคุณเข้าเมืองไหนจงทำตัวนะคะ ให้เป็นเหมือนคนเมืองเมืองนั้น แล้วชีวิตคุณนับจากนี้เราบอกเลยว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นะคะ เชื่อมบุญกับคุณณช่วงเวลานี้ ท่านมาบอกว่าช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน คุณจะได้รับอิสระ อยู่ดีๆ คุณก็คิดอยากจะทำอะไร มันก็ประสบความสำเร็จ แต่คุณจะต้องลงมือทำ ไม่ต้องรอให้บางสิ่งบางอย่างมันพร้อมก็ได้ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ นะคะ Four of Cups บางสิ่งบางอย่าง คุณคิดว่า อุ๊ย มันยังไม่มีความพร้อมเลย อุปกรณ์ไม่พอ อย่าโฟกัสในสิ่งที่ขาด จงโฟกัสในสิ่งที่มีอยู่ เพราะช่วงเวลาที่แม่หมอเป็น YouTube แรกๆ แม่หมอก็มีแค่ไพ่สำรับเดียวนะคะ ไพ่สำรับเดียวเลยนะคะ อ่านอยู่นั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าโฟกัสในสิ่งที่ไม่ยังไม่มา ให้โฟกัสในสิ่งที่มีอยู่ แล้วก็ลงมือทำเลยค่ะ สี่ถ้วยเนี้ยเหมือนแม่หมอตอนแรกๆเลยนะคะ แต่แม่หมอไม่ได้โฟกัสว่ามีหรือไม่มี แม่หมอมีแค่ไพ่สำรับเดียว แม่หมอก็ลงมืออ่านนะคะ อ่านแล้วก็อัดคลิปเลยค่ะ แล้วก็ทำเลย นั่นแหละค่ะ เมื่อเรามีโทรศัพท์มือถือนะคะ เราใช้อินเทอร์เน็ตให้คุ้มค่า แล้วเราโฟกัสสิ่งที่มีอยู่ นั่นเอง แล้วความสุขจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Strength นะคะ Strength ก้าวไปข้างหน้าสิคะ เป้าหมายคุณอยู่ตรงไหนนะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ท่านพร้อมจะสนับสนุนคุณ และบอกให้คุณก้าวไปสู่ข้างหน้านะคะ แล้วถ้าคุณได้ก้าวไปสู่ก้าวแรกนะคะ ก้าวที่สองคุณจะมั่นคง ก้าวที่สามโอ้ คุณจะมั่นคงมากๆ เราบอกเลยถ้าคุณผ่านจุดนี้ได้นะคะ ความเข้มแข็งคุณเป็นคนที่เข้มแข็งคนที่สตรองอยู่แล้วนะคะ จำไว้ว่าชีวิตหนึ่งมีชีวิตเดียว คุณอยากให้ชีวิตคุณดีมากแค่ไหน เราโฟกัสที่จุดจุดนั้น เหมือนแม่หมอนะคะ แม่หมอบอกเลยว่าแม่หมออยากเป็นเหมือนอีลอน มัสก์ แม่หมอจะต้องก้าวไปจุดจุดนั้นให้ได้นะคะ แม้ใครจะหัวเราะก็ตาม แต่เราก็มีความฝันนี่แหละค่ะ ความฝันของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ เป้าหมายของคุณอยู่ตรงไหน เมื่อเราเล็งเป้าหมายให้ถูก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมบุญกับคุณท่านก็พร้อมจะสนับสนุนคุณ หรือผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ หรือว่าเจ้านายคุณ หรือว่าใครก็ตามที่คุณเคารพนับถือเมื่อคุณเล็งเป้าหมายให้ถูก ผู้ใหญ่ก็พร้อมจะสนับสนุนในเรื่องการงานของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตอนนี้เชื่อมบุญกับคุณอยู่นะคะ ท่านมาสื่อให้คุณได้รับรู้ ให้คุณได้รีบลงมือทำนะคะ ก่อนที่ท่านจะไม่ได้มาสื่อกับคุณนะคะ เพราะจำไว้ว่าเวลาของคนเราการเชื่อมบุญแต่ละคนมีระยะเวลาและเวลาของโลกคู่ขนานกับระยะเวลาในโลกปัจจุบันไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะธุรกิจใหม่ๆนะคะ งานใหม่ๆนะคะ บางคนนะคะ เมื่อคุณโฟกัสที่ถูกจุดคุณจะได้เจองานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆกำลังจะเดินทางมาหาคุณ คุณคิดจะทำสิ่งใดให้คุณลงมือทำ ไม่ต้องกลัวความล้มเหลวนะคะ คุณเห็นไหมคะ ทุกครั้งที่เวลาเจอความล้มเหลว มันจะเกิดทำให้เราได้ ได้เจอหนทางที่แท้จริงนะคะ เมื่อเกิดความล้มเหลว จะทำให้เรารู้ว่านี่คือเส้นทาง เส้นทางแท้หรือว่าเส้นทางที่ไม่ใช่ทางของเรานั่นเอง แต่นี่คือนะคะ Ace of Wands นะคะ คุณจะได้ทำงานได้มุ่งนะคะ เข้าสู่ธุรกิจใหม่ของคุณ หรือว่าแบรนด์ใหม่ของคุณ หรือว่าสินค้าใหม่ของคุณนะคะ ไม่ต้องอ้างว่าเราอายุมากแล้วนะ นู่นนี่นั่นนะคะ ความสามารถนะคะ สมัยนี้ไม่มีอายุค่ะนะคะ เราบอกเลยว่าไม่มีอายุแค่คุณลงมือทำแล้วสิ่งนั้นจะมาเป็นของคุณนั่นเอง สิ่งไหนที่คุณคิดว่าคุณมีความสุขลงมือทำแล้วตรงนั้นจะกลายเป็นเงินของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมบุญกับคุณอยู่นี้ ท่านกำลังจะมอบชี้ช่องทางนะคะ ในด้านการเงินให้กับคุณใหม่ๆการเงินนี้อาจจะเป็นสกุลเงินดอลลาร์ อาจจะเป็นยูโรเปียน อาจจะเป็นสกุลเงินอื่นๆก็ได้นั่นเองช่องทางทางด้านหาเงินของคุณนับจากนี้ คุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าคุณจะขัดสนอีกต่อไป การเงินของคุณนับจากนี้จะหลั่งไหลเข้ามา ปีนี้ปีหกแปด เป็นปีแห่งการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ฝนตกค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ ท่านจะมอบชีวิตใหม่ให้กับคุณนี่คืออะไรคะ Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญและนะคะ Page of Wands ถ้าใครไปสอบให้คุณอ่านตำรับตำรา แต่ถ้าคุณไม่ได้ไปสอบนะคะ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือว่าคุณเป็นระดับ ซี อี โอ แล้วล่ะค่ะนะคะ งานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ ที่คุณวางแผนไว้ แล้วคุณได้ลงมือทำนั่นแหละค่ะ จะนำพาช่องทางทางด้านการเงิน สกุลเงินต่างๆ จะหลั่งไหลมาสู่ตัวคุณด้วยนั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จเพจเด็กเหมือนการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ไม่ใช่นับหนึ่งนะคะ แต่เป็นนับสิบแล้วค่ะนะคะ ชีวิตของคุณนับจากนี้ ความเป็นอิสระทั้งเรื่องการงาน ทั้งเรื่องการเงิน นั่นเองคุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างต่อค่ะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรคุณต่อคะ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนับจากนี้ นะคะ โอกาสของคุณคุณจะได้เลื่อนขั้น คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วการงานของคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเด็กผู้ชายคุณก็ถ้าคุณไปสอบนะคะ อายุ ยี่สิบห้า นะคะ อายุ สี่สิบห้า ปี หรือว่าต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีชีวิตของคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆจากนะคะ หัวหน้างานของคุณนั่นเอง หรือว่าคุณจะสอบติดนั่นเอง แต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ นับจากนี้ให้คุณโฟกัสที่ถูกจุด เมื่อคุณโฟกัสคุณลงมือทำงานนั้นจะสำเร็จธุรกิจของคุณก็จะสำเร็จ นี่คือสิ่งที่ท่านจะมามอบให้คุณ คือการงานนะคะ ชื่อเสียงการงานของคุณนับจากนี้ คุณเป็นคนมุ่งมั่นนะคะ คิดทำสิ่งใดแล้ว คุณจะลงมือทำเลย คุณไม่รอโอกาส คุณไม่รอวาสนานะคะ ให้วาสนามาถึงคุณไม่เลยค่ะ คุณลงมือทำก่อน แล้ววาสนาจะมาทีหลัง นี่คือสิ่งที่ท่านชอบมากเลยค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่ลงมือทำก่อน แล้วท่านจะส่งความสุขความสำเร็จมาให้คุณทีหลังนะคะ จำไว้นะคะ อะไรอย่ารอโอกาสนะคะ โอกาสจะมาช้ากว่าความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคุณต้องลงมือทำเท่านั้น แล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา แล้วท่านจะส่งเส้นทางการเงิน เส้นทางการงานมาสู่คุณ แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำ คุณรอแต่วาสนา คุณก็จะไม่ได้อะไรเลยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ นับจากนี้นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมบุญกับคุณ ณ ช่วงนี้ เวลานี้ให้คุณรีบทำนะคะ แล้วสิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณการงานการเงินของคุณจะมีเข้ามานั่นเองสิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณ แค่คุณ balance ชีวิตตัวเอง ให้เข้าใจตัวเองเท่านั้นพอค่ะ ไม่ต้องไปใส่ใจคนอื่นนะคะ ใส่ใจตัวเอง ใส่ใจครอบครัวเท่านั้นพอค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ เมื่อคุณโฟกัสถูกจุดและคุณลงมือทำสิ่งดีๆนะคะ ท่านก็จะมามอบให้คุณนะคะ โอกาสใหม่ๆ ทางด้านความรักความสุขนับจากนี้ คุณไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องคุณจะไม่มีความสุขค่ะ ถ้าคุณได้ลงมือทำนะคะ คุณจะได้แต่ความสุขบางคนจะมีคนมามอบโอกาสความรักความสุขให้กับคุณนะคะ เป็นชายหนุ่มรูปหล่อเป็นสาวสวยนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป มามอบความสุขให้กับคุณบางคนนะคะ ไม่ใช่อ่าเป็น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 คู่รักก็ได้นะคะ อาจจะเป็นลูกน้องคุณมาชี้ว่าพี่ทำแบบนี้ดีไหมอะไรเนี้ยออกไอเดียออกไอเดียเจ๋งๆให้กับคุณนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือ Knight of Cup นั่นเองนะคะ สิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณมีแต่ความสุข ถ้าคุณลงมือทำโฟกัสให้ถูกจุด อย่าอ่อม อย่ายม เมื่อคุณได้ดูคลิปนี้แล้ว แสดงว่านะคะ ดวงจิตของคุณเชื่อมบุญอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นที่ท่านมาบอกคุณณค่ำคืนนี้นั่นแหละค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้ครอบครัวของคุณยิ่งคุณได้ทำธุรกิจใหม่ ครอบครัวของคุณก็จะกินอิ่มกินเต็ม ครอบครัวของคุณก็จะมีแต่ความสุข บางคนนะคะจะได้เจอคู่รัก คุณจะได้แต่งงาน คุณอาจจะเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ที่ต้องการนั่นเองนะคะ นี่คือความสุขในด้านการเงิน Lucky in Game and Lucky in Love and Lucky in Game นั่นเอง Four of Wands นะคะ จะมีคนมานะคะ มาแอบชอบคุณ แล้วก็มาบอกคุณตรงๆว่า เออ เขาชอบคุณนะ อะไรเงี้ย แล้วคุณก็ตกลงนะคะ แต่งงานกับเขา บางคนไม่ใช่แบบนั้น บางคนอาจจะเป็นธุรกิจ ธุรกิจใหม่ของคุณนี่แหละค่ะ จะมีคนมาขอซื้อธุรกิจใหม่ของคุณ ขอแฟรนไชส์กับคุณ อยู่ดีๆนะคะ ธุรกิจเล็กๆของคุณอาจจะกลายเป็นแฟรนไชส์ระดับโลกแบบนี้ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะ Four of Wands Four of Wands คือความสุขทั้งครอบครัวนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมบุญกับคุณณในเวลานี้นะคะ เชื่อมบุญกับดวงจิตของคุณณในเวลานี้นะคะ ถ้าคุณได้ดูแสดงว่าบุญของคุณได้ถึงคลิปนี้แล้วนั่นเองนะคะ ทุกค่ะแล้วยังไงต่อคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ การเริ่มต้นใหม่ๆ ธุรกิจของคุณมีอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่นี่คือธุรกิจใหม่สิ่งใหม่ๆ แสงสว่าง เมื่อคุณเชื่อมบุญ เมื่อคุณเดินก้าวไปข้างหน้า อย่าหันมาข้างหลัง ให้ก้าวไปข้างหน้าเสมอ แล้วฝึกฝนตัวเองจำไว้นะคะ เวลาเราขี่ม้า ทำยังไงเราจึงจะชนะ เวลาเราแข่งม้า เราก็จะต้องทำให้ม้าเราวิ่งเร็วที่สุด เพื่อเวลาม้ามันวิ่ง มันจะตลบฝุ่นไม่ให้คู่แข่งนะคะ เห็นฝุ่น เห็นไหมคะ เห็นตัวมัน เพราะว่ามันจะตลบฝุ่นให้ฝุ่นแบบฟุ้งเลย อย่างนี้แหละค่ะ นี่คือการชนะข้าศึกต่างๆ นั่นเองนะคะ ความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยานของคุณ จงมีความทะเยอทะยานอยู่ตลอดเวลา นั่นเอง ความทะเยอทะยานจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จนั่นเองค่ะ นี่คือ Knight of Swords นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอก ท่านชื่นชมคุณค่ะ ถ้าคุณได้ลงมือทำ ไม่มีอะไรขวางคุณได้ และท่านพร้อมที่จะมา support คุณในทุกเรื่องราว แต่คุณจะต้องลงมือทำ ก้าวออกมาค่ะ ก้าวแรกเป็นก้าวที่น่ากลัวที่สุด แต่ถ้าคุณได้ก้าวออกมาจากก้าวแรกแล้ว ก้าวต่อไปมันไม่น่ากลัวเลยนะคะ มันน่ากลัวแค่ตอนก้าวแรกเท่านั้นค่ะ ต่อค่ะ ความผิดหวังเสียใจนะคะ คุณเคยผิดหวังเสียใจมาคุณเลยไม่กล้านะคะ บางคนในเรื่องความรักนะ ไม่กล้าออกจาก comfort zone นะคะ ความผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักไม่เป็นไรค่ะ ลองเปลี่ยนดูซิ ลองเปลี่ยนมุมกลับนะคะ ถ้าคุณอยากมีความสุขในชีวิตในเรื่องความรักอะไรก็ตามแต่คุณไม่เปิดใจเท่านั้นเองค่ะ เหมือนเจ้าสาวที่กลัวฝนนั่นเองนะคะ ทั้งที่ไม่รู้ว่าฝนนั้นจะตกกี่โมงแต่คุณก็ใส่เสื้อกันหนาวหรือว่ากางร่มรอแล้วนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Knight of Wands ไม่ต้องกลัวค่ะ นะคะ บางคนนะคะช่วงช่วงเวลานี้ท่านบอกว่าบางคนนะคะ ถ้าคุณคิดจะออกจากงานนะคะ หรือว่าปัญหางานมันเยอะ ให้คุณก้าวเดินออกมาอย่างมีสตินั่นเองนะคะ เจอปัญหาอะไรหนักหน่วง ให้คุณก้าวเดินออกมานะคะ แล้วปล่อยวางนะคะ balance ชีวิตอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเพราะดวงชะตาของคุณกำลังเปลี่ยนไปแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือก้าวไม้เท้า คุณยังมีความสามารถความรู้ความสามารถบางคนนะนะคะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่งานมันจะหนักมากเลยนะคะ Knight of Wands นั่นเองนะคะ ท่านมาบอกนะคะนะคะ งานมันหนักมาก ถึงขนาดแบบ อุ๊ย ฉันท้อแล้ว ฉันไม่ทำแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็นะคะ คิดทบทวนนะคะ เพราะงานมันหนักจริงๆ เพราะก้าวไม้เท้าคือเรื่องงาน แต่คุณก็มีแสงสว่างอีกนะคะ กำอยู่ในมือนั่นเองนะคะ นับจากนี้ชีวิตของคุณ คุณจะปลดล็อก แค่คุณเลิกอ่อม คุณเลิกยม เท่านั้นแล้วก็ก้าวไปข้างหน้า อย่าถอยหลังเด็ดขาดค่ะ ทุกคนพัฒนาตัวเองค่ะนะคะ จงเป็นผู้เรียนรู้และก้าวพัฒนาตัวเอง อย่าอยู่กับที่นะคะ เมื่อคุณเจออุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้คุณก้าวเดินออกมานะคะ อย่าอยู่กับที่ ถ้าเป็นปัญหาเรื่องงานบางคนจะออกจากงานหรืออะไรก็ตามแต่ให้ออกมานะคะ ออกมาจากจุดที่มันทำให้คุณไม่มีความสุขนะคะ แล้วคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆนั้น นั่นเองนะคะ ถ้าคุณอยากจะออกงานหรือธุรกิจนี้มันอ่อมมันยมนั่นเองนะคะ ท่านบอกว่าให้คุณพัฒนานะคะ พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ คุณจะได้ทำธุรกิจใหม่ๆแน่นอนค่ะ เพราะดวงจิตของท่านสื่อกับคุณมาแบบนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ คุณค่ะค่ะคุณแบบเมื่อคุณพัฒนาตัวเองได้แล้ว นี่คืออะไรคะ เมื่อคุณพัฒนาตัวเอง คุณดูนะคะ ท่านบอกว่าให้คุณพัฒนาตัวเอง Six of Swords คือการพัฒนาก้าวไปข้างหน้า อย่าหันไปข้างหลัง เห็นไหมคะ ที่เราบอกเสมอว่าเวลาเจอเหตุการณ์อะไร ให้คุณรีบพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วอย่าเดิน อย่าหันมองข้างหลัง มองแค่ข้างตรง แล้วก็ซ้ายขวาเท่านั้น แล้วสิ่งที่คุณจะได้มาคืออะไรคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือความสำเร็จนะคะ X of One นั่นเองธุรกิจการงานของคุณ นี่คือดวงจิตที่คุณสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆพระองค์ท่านกำลังมามอบความสุขในเรื่องการงานให้กับคุณนั่นเอง ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ นะคะ แสดงว่าบุญของคุณเชื่อมติดกับท่านนะคะ การงานของคุณนะคะ ให้คุณพัฒนาแล้วนะคะ คุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาคือความสำเร็จความสุขในเรื่องชื่อเสียง คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองถ้าเป็นราชการนะนะคะ คุณจะไม่ได้อยู่ที่เดิมนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณจะไม่ได้ทำธุรกิจนี้แล้วนั่นเอง แต่คุณจะได้ทำธุรกิจใหม่ และธุรกิจใหม่ของคุณจะนำพาความสุขมาสู่คุณนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครเป็นลูกน้องนะคะ ถ้าคุณออกมาคุณจะได้งานใหม่ค่ะ และงานใหม่ จะเป็นงานที่มีความสุขไม่ toxic นะคะ บางทีงานใหม่จะเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่ จะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ไม่ toxic กับชีวิตคุณ ไม่ toxic กับสภาพร่างกายคุณก็ได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาสื่อ ถ้าคุณอยากจะออกจากงาน คุณก็ออกได้เลย แต่ได้งานใหม่แล้ว แต่คุณได้งานใหม่แน่นอนค่ะ เพราะมันขึ้น Ace of Wands นั่นเองนะคะ และงานใหม่นี้จะทำให้คุณมีแต่ความสุขนั่นเองนะคะ เพราะสังคมใหม่ๆ จะเป็นสังคมที่คุณมีความสุขมากกว่า อย่าลืมนะคะ ก้าวแรกมันอาจจะยาก ก้าวแรกมันอาจจะน่ากลัว แต่ก้าวที่สองไม่น่ากลัวค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือท่านมาบอกตรงๆเลยว่า นับจากนี้ชีวิตการงานของคุณจะรุ่งเรือง ถ้าคุณออกจากงานหรือยื่น หรือตอนนี้คุณตกงานนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้งาน แล้วงานนี้เป็นงานที่เหมาะสมกับคุณ นี่คือไฮโรแฟนต์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมบุญกับดวงจิตของคุณอยู่ ท่านมาบอกคุณเรียบร้อยแล้ว โอกาสของคุณมีไม่มากนัก เพราะปีนี้เป็นปีของคุณ คุณมีวาสนา คุณมีบารมีแล้ว ที่ดวงจิตของคุณ คุณได้รู้ว่าดวงจิตของคุณเชื่อมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่ณในเวลานี้ คุณเห็นไหมคะ นี่คือชีวิตของคุณ มีแต่แสงตะวันเข้ามาเนี่ยค่ะ เส้นวาสนาของคุณ นี่คือช่องวาสนาของคุณนั่นเองนะคะ คุณดูสิคะนะคะ นะคะ นี่คือช่องการงานของคุณค่ะ ช่องการงานของคุณนะคะ นะคะ นี่แล้วก็ช่องอุปสรรคปัญหานั่นเองนะคะ ต่อค่ะ นะคะ ต่อค่ะ นี่คือแสงตะวันของวันใหม่ส่งมาหาคุณกี่ดวงคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาบอกคุณโดยตรงตามนี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ ชีวิตของคุณนับจากนี้จะมีความสุข ความสุขจะกลับมาอีกครั้งนะคะ จงเชื่อในปาฏิหาริย์ จงเชื่อใน sixth sense ของคุณ คุณเป็นคนมี sixth sense ท่านจะมอบโอกาสดีๆมาให้คุณนั่นเอง นี่คือ Page of Cups ความสุขครั้งใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วมากค่ะนะคะ เร็วเลยค่ะนะคะ เพราะขึ้น Page of Cups เหมือนคุณเล่นน้ำทะเลแล้วมีคลื่นคุณชอบไปตรงที่มีคลื่นใช่ไหมคะ เพราะการโต้คลื่นมันจะสนุกมากนั่นเองนะคะ ใครก็ชอบการโต้คลื่นนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตเราก็เหมือนการโต้คลื่นนั่นเองนะคะ ทุกคนคะ และยังไงต่อคะ ไพ่ใบสุดท้ายท่านอยากจะบอกอะไรคะ ลุ้นกันนะคะทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจะได้รับความยุติธรรมในทุกเรื่องราว นี่คือจัตติ นะคะ จัตติกในเรื่องการงานธุรกิจการงานหรือเรื่องคดีความทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณได้รับการตัดสินในครั้งนี้ ท่านบอกว่าคุณเชื่อมนะคะ เชื่อมบุญกับท่านได้แล้ว และนี่คือความสัตย์จริง จัตติกคือความยุติธรรมและความสัตย์จริงนะคะ สิ่งที่ท่านมาบอกคุณให้คุณลงมือทำช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกอ่อมรู้สึกยม ให้คุณ balance ชีวิตตัวเองนะคะ ดวงจิตของคุณหลายๆดวงเนี่ย ดวงจิตของพวกคุณนะคะ ที่สื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านได้รับรู้แล้ว และดวงจิตของคุณเชื่อมบุญกับท่าน เมื่อได้เชื่อมบุญกับท่าน ท่านก็เลยมาบอกคุณเห็นไหมคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณได้รับความยุติธรรมแน่นอน แสงสว่างส่งตรงมาถึงคุณแล้วค่ะ นี่คือตะวันสาดส่องมาที่บุญวาสนาขึ้นกับขึ้นอยู่ว่าคุณจะลงมือทำหรือคุณจะนอนอยู่เฉยๆ รอมองความสำเร็จของคนอื่น รอชื่นชมความสำเร็จของคนอื่น หรือ คุณจะให้คนอื่นชื่นชมความสำเร็จในตัวคุณฝันให้ใหญ่แล้วไปให้ถึงฝันให้ใหญ่เหมือนแม่หมอเนี่ยค่ะนะคะ ทุกคนมีโอกาสเป็นได้นะคะ แค่คุณลงมือทำนี่คือนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมบุญกับดวงจิตของคุณณในเวลานี้ส่งข้อความนี้มาถึงคุณโดยตรงนั่นเองค่ะวัน สวัสดีค่ะ